ดูนี่มีแต่ป่ามะพร้าว พามาชมวิวไง
วิวป่ามะพร้าว
อืม
รถ
ก็ตัวจริงทำไมแล้ว
เดี๋ยวสิริพาลัดป่ามะพร้าวมั่วซั่วไปใหญ่แล้วเนี่ย เอาไหนแล้วเนี่ยลงงานเขามั่วแล้วเอา
อ่ะหนูก็ถ่ายรูปมาอ่ะหนูก็อยากถ่ายรูปอ่ะ ก็ไปดูอะไรใกล้ๆ
หมา
อืมเส้นใหญ่ เส้น
เออตรง
เปิดเขาเขียวตรงไป
เราก็จะไปที่นั่น
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาที่ทางหลวงชนบทชลบุรี
5 กิโล
4036
ถ้าไอ้ป้ายแดงเมื่อกี้มันออกมาจากตรงนั้นแสดงว่า
มันวิ่งนู่นขึ้นนู่น
มันวิ่งไปเส้นนู้น
เลี้ยวขวาที่ทางหลวงชนบทชลบุรี 4036 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทชลบุรี 4036
เลี้ยวขวา
อ๋ออันนี้อย่าบังรถพ่อ ว่าใช่หรือคะไม่เอ้ยไม่ใช่นี่อันนี้ป้ายขาว
ตรงไป
รู้แล้วว่าตรง เห็นไหมในป้ายเขาเขียนนะตรงไปโน่น
ก็ตรงมาไงก็ดูรถเต็มตามไปหมด
รู้แล้วยังไม่มันบอกไว้นี่ก็ตรงโน่นไหนเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเห็นแล้วใกล้จะถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
นี่ทาง
น่าตกใจ
ไหนทางมัน
นี่เลยไปไหนก็ไม่รู้
เอา
มาจาก
โอ้
เอา
หรือไม่ก็ไปตรงทางนี้ก็ได้มั้งไอ้ข้างๆขวา มั้ง ก็มีสองทาง
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทชลบุรี 4036 อีก 800 เมตร
บอกสิริเขากลัวรถเยอะ เขาเลยพาเข้าป่า ห่วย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 
เออ ไอโดมไม่ได้มาเที่ยวกับเขาไงสวนสัตว์เขาเขียวอะ ฮะโดม
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบท
เที่ยวไหนพี่
ฮะ
ชลบุรี 4036
เที่ยวไหน
ที่โรงเรียนในโรงเรียนที่เขาให้มาพามาเที่ยวไม่ได้มาเขามั้งไง
มา
เขาเลี้ยวกันน่ะเลี้ยวขวาตามเขาน่ะ น้ำตก อะไรชันตะวอนเลยวะ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบท
วัดเขามีแก้ว
วัดเขาไม่แดง
ชลบุรี 4036
3 กิโล น้ำตกชันตาถาวร
ขับต่อไปอีก 4 กิโลเมตร
พากูอ้อมไปไหนก็ไม่รู้มัน
<laughs>
ตอนกลับจะกลับถูกไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ป่ามะพร้าว เขาน่ะเขา ถึงแล้วเขาอ่ะ
เอาหวีมามั่งมา
หวีมีอยู่ในกระเป๋า แมวแมวแมวหรือไก่ไก่เออ
แมวมีปีก
ดูเพนกวิน จะดูอะไร ฮิปโป
ดูทำไมฮิปโป
เนี่ยเขาผู้สาวก็พาไปดูฮิปโปเนี่ย
เดี๋ยวดูฮิปโปแล้วก็อยู่ฮิปโปเลย
น้าเนยพาลูกมาหวังวันศุกร์วัน ศุกร์หรือวัน พฤหัส ถึงไกลจะถึงแล้วครับ โลหนึ่ง โอ้ย โอ้ย